สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้พวกผมนายอาร์มกับรายการ StarCraft สอง เกมกากๆครับผมสำหรับรายการตอนนี้นะฮะก็จะเป็นรายการที่มีเนื้อหาต่อเนื่องจากรายการตอนที่แล้วครับ นั่นก็คือ Marine Analysis ครับผมวันนี้เราก็จะเอา Marine นะฮะมาทดสอบให้คุณผู้ชมดูในแบบต่างๆครับโดยวันนี้นะฮะผมไม่ได้อยู่คนเดียวครับผมมีแขกรับเชิญพิเศษคือ เอ็ม วี พี หนึ่งเดียวของทีมผมคนนี้ครับ B Rabbit ครับ
สวัสดีครับวีแลบบิด
นะฮะ B Rabbit นี่นะฮะหลังจากแข่ง G-View Tournament ไปนะฮะในเดือนที่แล้วนะครับผู้เล่น ทั้งหลายได้เริ่มหวั่นกลัวสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากนะครับคืออะไรนะคือคุณจะเล่นสไตล์
เริ่มก่อน
Spanish ชิวะเขาไม่เชื่อใช่ไหมเขาคิดว่าคุณแม่งจะ sig pool ตลอดใช่ไหม
ใช่ครับเขาลบนั่นก่อนเลยฮะ
เออ นะฮะตอนนี้ผมฝากประชาสัมพันธ์แทนเพื่อนผมด้วยนะฮะว่าจริงๆแล้วเพื่อนผมนะเป็นคนที่ ที่เกรียนอย่างที่เขาว่านั่นแหละนะฮะ
เตะ
ก็แม่ง sig pool นะฮะกับเพื่อนกับฝูงแม่งยังทำนะฮะก็ไม่รู้ว่ายังไงเอามาดูรายการกันต่อดีกว่าครับผมเราเป็นเข้าสู่การทดสอบแรกกันเลยอะไรของมึงวะน่ะเฮ้ย
<laughs>
เราจะมาทดสอบกันที่ Unit Basic กันก่อนเลยนะฮะก็คือ Zergling สองร้อย ฟุตปะทะ marine สองร้อย ฟุตครับผมลองคิดเป็นคณิตศาสตร์ดีๆแล้วนะครับ Zergling หนึ่งฟุตได้สองตัวดังนั้นก็จะเป็น Zergling สอง Zergling สี่ร้อยตัวต่อ marine สองร้อยนายครับผมลองดูดีกว่าว่าผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะเป็นอย่างไรครับผมว้ายเมาส์กระตุกอ่ะมา โหแล้ว Zergling สี่ร้อยตัวทำให้แบบว่าเครื่องผมกระตุกซานเลย อ๋อ เพลงนี้มันจะได้ใช้ไหมวะเนี่ยอ้าวกระตุก
โอ้ยจะ
แต่ว่า Zergling ละลายหมดแล้วนะครับตอนนี้ ก็อ่าฮะ
เหลือตัวนึง
ต่อมาครับเป็น marine สองร้อยนายปะทะกับเอเลี่ยนที่วิ่งเข้ามาบุกโลกกันทีเดียวครับกับ Zealot ผู้ทรงปัญญานะฮะพอตายไปแล้ววิญญาณของเขายังไม่ได้ตายแล้วเขากลับไปที่ดาวเกิดเขากลับเป็นดากูลอะไรก็ว่าไปมาเจอกับทหารเลวทั้งหมดสองร้อยนายเขาวิ่งเข้ามาดีกว่าถ้าเอเลี่ยนบุกโลกนั้นจะเป็นยังไงแล้ว stim แล้วยิงเข้าไปครับโอ้โหเละเป็นขี้ครับบอกบอก Zealot อะไรวะเนี่ยนะครับวิ่งวิ่งเข้ามาตีโอ้โหผมนับ
เออแบบ
marine ผมเลยดีกว่าตายเป็นประมาณสี่สิบตัวเท่านั้นเองครับเรียบร้อยครับเอเลี่ยนบุกโลกเอเลี่ยนอะไรวะฮะฮะมนุษยชาตินี่แหละครับทรงพลังที่สุดแล้วผมขอบอก
เสีย
ครับตอนนี้ฮะเราก็จะลองจำลองสถานการณ์ดูว่าสมมุติฮะ marine กองร้อยหนึ่งฮะกำลังยืนจิบกาแฟอยู่นะฮะว่าอยู่ตรงกลางของแผนที่ครับว่าวันนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วทันใดนั้นครับจะมีแบบว่ากองทัพเอเลี่ยนเข้ามาบุกโลกครับด้วยกับเครื่องบินจู่โจมที่ทันสมัยที่สุดของเขาครับก็คือฟีนิกซ์นั่นเองคุณลองส่งฟีนิกซ์บินผ่าน marine กลุ่มนี้สิครับผมอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับผมมาเลยดีกว่านะครับฟีนิกซ์ตอนนี้ก็เริ่มบินมาแล้วนะครับแล้วก็นี่ครับพอกด
อ่า
stim แล้วยิงแม่งโอ้ย ตอนแรกฟีนิกซ์มีทั้งหมดเก้าสิบเก้าลำครับผมพอบินผ่าน marine ฝูงนี้ไปแล้วเหลือกี่ลำครับคุณเบนซ์
ห้าสิบเจ็ดลำนะฮะ
ห้าสิบเจ็ดลำครับนี่แค่บินผ่านนะครับคือคือเก้าฝูงบินเอาตีเป็นร้อยลำอ่ะนะบินผ่านไปเนี่ยเหลือครึ่งหนึ่งนะแค่บินผ่าน marine จิบกาแฟอยู่นะฮะก็ลองคิดดูแล้วกันว่าสมมุติว่าถ้าเทียบกับมนุษย์โลกเราเนี่ยนะ เราก็จะประมาณว่าเอ๊ะ เอฟ สิบหก ครับ เอฟ สิบหก ทั้งหมดร้อยลำครับบินผ่านกองทัพ marine ครับแล้วแม่งเหลือแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับแม่งบ้าหรือเปล่าครับทหารหรืออะไรครับ ลองดูกันดีกว่าครับว่า marine ฝูงนี้นั้นจะสู้กับ Baneling อย่างที่เป็น คู่ไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดได้หรือเปล่านะฮะก็มาดูกันดีกว่าครับผม marine สองร้อยนายกับ Baneling หนึ่งร้อยตัวครับผมวิ่งเข้ามาแล้วนะครับสำหรับ Baneling กลุ่มแรกก็จะ marine split ออกมาครับ ดูกันว้ายกดผิดอ่ะ
โอ้โห
ขนาดกูกดผิดนะเนี่ย ขนาดกูกดผิดนะครับ
ยังเหลือนะ
แล้วไงครับฮะฮะแล้วไงครับเหลือแล้วไงครับฮะ นี่ครับผมเหลือทั้งหมดเก้าสิบสี่ตัวนะฮะก็คือผมเสีย marine ไปประมาณร้อยตัวครับกับ Baneling ร้อยตัวนั่นคืออัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับผมเรียกได้ว่า win all กันจริงๆฮะอยากดูอีกรอบไหมอยากดูอีกรอบจัดให้ครับ มาดูกันนะครับสำหรับรอบที่สองกับ marine สองร้อยนายกับเซิร์กเอ่อกับ Baneling หนึ่งร้อยตัวครับผมขนาดเมื่อกี้ครับผมกด micro control ผิดนะครับผมแหมแล้วผมก็ไม่ใช่ผู้เล่น Terran ด้วยนะผมเป็นผู้เล่น Zerg
เออ
แต่คิดดูนะฮะว่าไอ้พวกที่มัน split marine เก่งๆนะมันขี้โกงขนาดไหนนะครับมาดูกันเลยฮะเบนพร้อมยังฮะ
ครับ
จัดมาเลยฮะ
ลุย ไป
อะไรฮะ
แย่
อะไร
<laughs>
อะไรของมึง เหมือนเดิมครับผมผมเหลือ
พลัง
marine ประมาณ หนึ่งร้อยตัวเสียไปเรียกได้ว่าอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับผมนี่ผมไมโครเหี้ยมากนะครับถ้าเกิดว่าพวกระดับ Grandmaster เขาเล่นกันนี่แม่ง split เหี้ยมากนะครับก็คงจะเสียน้อยกว่านี้นะฮะก็คงจะได้เป็นข้อสรุปกันแล้วว่า unit ที่ขี้โกงมากๆของเกมนี้คืออะไรนะฮะ สำหรับ take ต่อไปนะฮะก็จะเป็น marine สองร้อยนายฮะปะทะกับยานแม่ของโปรตอสครับสองร้อยฟุตเท่ากันฮะมาดูกันดีกว่าว่ามนุษย์เดินดินอย่างเราสองร้อยคนกับยานแม่ที่ที่โปรตอสตามตำนานที่ว่าเวลาโปรตอสจะไปยึดดาวไหนมันส่งยานแม่ไปแค่ลำเดียวมันยึดดาวดวงนั้นได้นะฮะมาเจอกับทหารกล้าสองร้อยนายดูดีกว่า เอ่อสำหรับ mothership ทั้งหมดสองร้อยฟุตนี่มีกี่ลำแล้วครับคุณบีระบิด
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ไม่ทราบนะครับมาดูกันดีกว่าครับมาเลยดีกว่าครับ ยึดดาวได้ด้วยยานลำเดียวเจอ marine สองร้อยนายเข้าไป stim ครับวิ่งเข้ามาแล้วแล้วยิงครับอ้า
โอ้โหล่วง
ยานแม่หรือแมงวันครับถามแค่นี้ครับ
ร่วงนะครับร่วง
นี่ฮะตอนนี้ผมเสีย marine ไปทั้งหมด สามสิบ กว่านายเท่านั้นครับผม แล้วก็ฮะยานแม่ทั้งหมด สองร้อย ฟุตพังไปแล้วครับ นี่แหละครับตำนานที่ว่า โปรตอสสามารถยึดดาวดวงใดดวงหนึ่งได้เพียงแค่ส่งยานแม่ไปเพียงลำเดียวเท่านั้นครับ มาเจอกับทหารหนึ่งกองร้อยตายไปเลยดีกว่าครับ
สุดยอดนะครับมนุษยชาตินะครับเก่งมาก
สุดยอดจริงๆครับ มนุษยชาติเออจริงนะ ผมว่าคนเรานี่ก็เก่งนะ ปืนเหี้ยอะไรนะ แม่งยิงยานแม่เละหมดอ่ะ เป็นโจ๊กอ่ะ ไปลองอย่างอื่นกันต่อ เนื่องจาก marine นะฮะเป็น light unit ครับ ดังนั้นเราถึงจะเอา unit ที่ต่อต้าน light unit ได้ดีที่สุดในเกมมาลองต่อสู้ดูนั่นก็คือ Hellion ครับผม มีการอัปเกรด Blue Flame เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ มาดูกันดีกว่าว่า marine นั้นจะสามารถเอาชีวิตรอดจากเปลวเพลิงสีฟ้าได้หรือไม่ครับ มาเลยฮะคุณแรบบิท
นะต้องเอา Terran เจอ Terran นะครับ
Terran ต้องเธอ Terran จริงๆครับผมเพราะว่านี่ครับ โอ้ยบ้า
โอ้โหเยอะแรงเกิน
ไอ้เหี้ย
หายหมดเลยว่ะ หายหมดเลยว่ะ
ไอ้บ้า แม่งโคตร IMBA เลยเผาเหี้ยอะไรเนี่ย ต่อมาครับมาลอง marine สองร้อย นายกับเครื่องจักรสังหารที่มีชื่อตามตั้งตามเทพเจ้าสายฟ้าอย่างทอครับผม สองร้อย ฟุตเท่ากันครับมาดูกันดีกว่าว่ากองทัพทหารราบด้วยปืน Gauss Rifle ของเขานั้นจะสามารถเอาชนะกลุ่มทอ สองร้อย ฟุตได้หรือไม่ วิ่งกันเข้ามาแล้วครับ stim วิ่งใส่ครับ stim แล้ว A คลิกเท่านั้นครับแบะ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 
ว้าว
ครับมาครับใครชนะครับ อะไรครับ พออะไรครับ พออะไรครับ เฮ้ย
เฮ้ยทอ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยทอชนะ
หุ่นยนต์ด้วย
ครับผมต่อมานะก็จะมาลอง test กันระดับระหว่าง marine สองร้อย นายกับ unit tier สามที่ทรงพลังที่สุดของ Zerg นั่นก็คือ Ultralisk นะฮะ มาดูกันดีกว่าครับผม สองร้อย ฟุตเท่ากันนะครับ มาลองวัดกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า Ultralisk นี้อัปเกรด ห้าสาม แล้วนะครับ เอ้ยอาชะอาชะอาชะ
<laughs>
อะไร อะไร ฮะ ฮะ ไมโคร ไมโคร อ่ะ รู้จักว่า ไมโครเว้ย ไมโคร ไมโคร
จับตัวขาดหมดอะ
เฮ้ย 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 อะไรอะไร ผมฆ่า Ultralisk ไปได้กี่ตัวครับคุณเบนซ์
ไม่รู้ครับอย่าเอาเลย
อ้าวไอ้เหี้ยมึงเอามันอย่างเดียวเลยเหรอครับ แล้วผู้ชมล่ะครับ
ควีนเนี่ยควีน
ไอ้สัตว์โอ้ย queen จะเอามาทำมะเขืออะไรครับ และแน่นอนครับ ตอนนี้เราก็ต้องลองถึง unit ที่จะสามารถ counter marine ได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นก็คือ Baneling นั่นเองครับ ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้คือ marine สองร้อย นายและ Zerg Baneling สองร้อย ตัวครับผม เข้าจังหวะบวกกันเลยดีกว่าไหมครับ คุณบีระบิด
มาครับมา
มาแล้วนะฮะอ่า stim วิ่งหนีครับ ผมก็จะ split ออกนะฮะ ไอ้เหี้ย split ไม่ได้
หมดครับหมด
เอ้ยกดพีดกดพีดเลย ไอ้เหี้ยเละ
เยอะเกินว่ะสักร้อยตัวพอ
สัตว์เละ